มีของมาฝาก
ดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกก่อนนะคะ
มีของมาฝากวันนี้จากป้ารักนะคะ
โอ
จากที่รักนะคะ
้
นี่ให้น้องหมากับปานเริ่มหนึ่งถุงเอามาสามถุงนะคะ
สาวปานมีของมาฝาก
นี่กินได้นานเดี๋ยวเอามาให้อีก โอ้มันจะเข้าไปยังไงล่ะ
ออดออดแอดแต่
ใครจะป้อนล่ะบัดที่นี่
เอาเพิ่งนั้นมันปาน
โอ้ใครจะป้อนล่ะบัดที่นี่
เด้อเพิ่นจะเอามาได้ไร
เฮ้ยนี่นะคะ อ่ะแล้วเราจะเข้าไปยังไงล่ะ เนาะ เออน้องนิกกี้เนาะ โน่เด็กๆเอาอยู่เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ได้เพิ่นเอ็นมัดขึ้นแต่ได้ตอนนี้นะเพิ่นเพิ่น
อืม อืม มัดขึงแล้วเหรอ
ใช่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะเพิ่นมัดขึมเลยนะเพิ่นนิ่งสงบนะ
เออดูมีการมองดมดูแล้ว อืม
เออ
ดูนะของกินนะนี่ นี่กินได้หมด
เพิ่นจะไม่โวยวายเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นนะ
ลืมมาลูกชิ้นมาให้นะบัดนี้
เอ้ย
เข้าไปได้ไหมแม่พีแม่พีเข้าก่อน
โอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมามามา โอ้โหปานเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็น
อืม
โอ้โหเพิ่นติดใจ
นั่นแหละ แอนว่าไงแอนจะ เออ
ฮะ
แล้วเทให้กินบอกโอ้
แล้วมันมีย่อมเฮ้ย
ลืมขอมือ นะได้กินแล้วนู่น
ไม่เป็นไร
เทให้กินจกโลก
มันแซ่บเดี๋ยวมันแหละ
เออ
มันจะแย่งเอาแล้ว
เราไม่เทไม่เท
นั่งแบบ
ขอมือเลยไม่ต้อง
โอ
มือ
ขอแป๊บนะ
้
นมเม็ดเขาชอบ
อาสองเธอไม่กินเหรอ นี่มันระเบิดดิ
เดี๋ยวขับ ขับไปกินข้างใน
เหรอ
มาเดี๋ยวถือให้
ไป
มา เดี๋ยวไปกินข้างในปะ
โอ้ย ไปไป
อืมให้แอนขอ
เข้ามา มานี่มานี่มานี่เลย อ่านั่งลงทุกคนว่าไงไอ้มองไง
นั่ง
นี่นั่ง
ขอมือก่อน
นี่
นี่นั่งลงนี่
ขอมือก่อนนิกนั่งลงเร็ว
นั่ง แต่ว่าเจ้าน่าจะเป็นพระราชา
โอ้ โอ้โหมันจะแย่งกินในถุงแล้ว
โอ้
ก็ไปเอาเงินอย่างกัน
โอ้โห
ให้น้อยนะทำ
บ้าบ้า
โอ้โห
น้อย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 อย่าให้อย่างนี้
ฮะ
มานี่มานี่ เดี๋ยวให้น้อยทำอ่ะน้อยเอ็นดู
มันไม่ยอมอ่ะ
นี่นี่ นี่นี่
นี่ไปกินแล้วไปกินนู่นนู่นนู่น
อันนี้ไปโน่น
หมดแล้วหมดแล้ว
มาเร็วเร็ว
หมดแล้วนู่น
เดี๋ยวไม่ใช่มินน้อยนะ
อ่ะไม่ได้กินง่ายเลยนะนี่นี่ นี่นี่ นี่เบาเบา
เออ
มาเถอะ
เออ
โอ้ย
มองขึ้นมองขึ้นนี่ยกมานี
เออขอมือเออ
่
อ่า
อร่อยไหมนี่นี่
อืม
นี่พี่ อันนั้นไม่ใช่
ขอมือ
มันไม่ได
แล้ว
้
นั่งนั่ง
นิกกี้นั่งลง
นิกกี้บอกนั่งยาก
วันนี้คือตื่น ดีใจด้วย
มันเออ
มา
คนเยอะ
วันนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เยอะคอยตั้งแต่เช้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี
หืม หืมหืมหืม
นิก
ไปน้องไปกินข้าวหน่อยแล้ว
ใครจะกินทีละกำขนาดนั้นขนมก็กิน
ขนมมะ
นั่นละกินเบิดนิกนะ
กินขนมมะ
โอ
อ่ะ
นั่งไม่
้
ให้
ไม่
พอแล้วกินขนมกับแอนไป
ขอมือ อย่า ขอมือ
เดี๋ยวค่อยกิน
เออ
ไม่โยไม่กัด ไม่ ไม่
พี่นี่
เป็นเผื่อว่ามันนี้
นี่ตื่นเต้นเห็นแล้วนะ
นิก
นั่นไงไก่อ่ะไก่ไป
ตื่นเต้นคนเยอะ
นิกกี้
ไหนแล้วไก่อ่ะ
ขอมือ
อืม นั่นโน่น มงคล เออน้องยังรู้ความ
นิกกี้นั่งไม่ไม่
เพิ่นได้กินหลายตอนแล้วบ่
เออคนได้กินเยอะแล้ว เลยไม่อ้อนวอน
ไม่ ขอมือ
แล้วพี่เทใส่ถาดให้กิน
ไม่มันจะมาญาติน้ำก้อยหรอก
ไปท่องยุทธจักรมาถึงกิน
พูด
บ่
เหรอ โอ้
เออสนุกไหมอ่ะไปท่องยุทธจักรอ่ะฮะ
มาหาแล้วครับ
มึงเนี้ยมันฟื้นน่ะมันจะย่ออ๋อ
เออมื้อนั้น
หอมแก้ม
ไม่ได้เจอกันนานเลยเหรอมาหอมแก้ม
มื้อนั้นปานปานอ๋อเสาะแล้ว
อืม เอา
เออ เออเออ
พอแล้ว กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
โยกแกอันนั้นนะ
อยากมาหยอกอยากมากระแสะกระแซง
อืม เอ้ยเพิ่นน่ะ
เยอะก็ย่อเอาจับเลยนั่นโอ้ยกินหอดเด้
อืมแล้วร้องไห้ทำไมดูน้ำตาน่ะ
ไม่ใช่น้ำตาแผลเป็น
เหรอ
อ
เออ
เออแผลเป็นจริงๆ
ืม
นักรบยังมีบาดแผล
อ่ะนั่งลง
นักรบย่อมมีบาดแผล
ดู
สมัยนั้นเด้สมัยติดเชิงนั่นเด้
เออสมัยเพิ่นเป็นผู้บ่าวเพิ่นวัยรุ่น
เออเนาะสมัยนั้นน่ะ
เออ
วัยรุ่นเพิ่นละดื้อแน่
ไอ้เนาะ
เออ
เอาจะมาหยอกอะไรกันนักนักกันนานี่ฮะ
เออ
ฮะฮะ นั่งลงดูน้องน่ะ
ฟื้น
ดูน้องน่ะเห็นไหม
น่ะแต่ละมือ
วันนี้
น้องน่ะ
น่ะ
ดีใจแต่
อารมณ์อารมณ์นี้แต่ละวันน่ะบางวันก็นอนอย่างเดียว
มีมีคนมาเยอะ อ
เหรอ
บางวันก็แบบนี้แหละ
ืม
บางวันก็ดื้อว่ะ
ใช่
นอนลง
ตังค์ด้วยว่า
นอนลง นอนลง นอนลง
โยกแก
อืม
ทำไม่เล่นกับเปนั่น เออนอนลง
มีนอนอ่ะ
นอนลงอ๋อ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่มีอะไรคันอะไรอ่ะ
ฝืน คิกะ
หืม
โผนโผน
วันนั้นก็ดูอ่อยพอแล้ว
เป็นนี่ค่ะ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยไม่รู้ว่ากินอะไรมากินอะไรมาหืมกินอะไรมา
เนาะ
หืมสองคนก็ยานจะได้หรืออ้าว
สปอร์ตฮอต
โอ้ยโอ้ย
นั่งลงมงคล
โอ้ย
ปานนะ
นั่ง
นั่งลง
มงคลนั่ง
มันทำไมใหญ่ก็เท่า
นั่นละ
มงในเขื่อนนั้นเรียบร้อยนะนะ
อืม
นั่งเร็ว
เออโหไปกระเสาะแมงปีแล้ว
โอ้โห
สำรวจดูคนนั้นคนนี้แล้วนิกกี้นะ กินอะไร
ดุได้กินมาน้อย
อะไรเน็ก
ได้กิน
ฮะ
กินอะไรหึ
มาน้อย
ได้กินเพื่อนเธอเหรอโอ้ยมาดมด่ากันอยังนี่ละ
โอ้ นี่เรียบร้อยกว่าเพื่อน เออเมื่อคืนน่ะเรียบร้อย
อืม
มึงแน่มึงแน่มึงแน่
โอเค
พูดนะ
อืมเอาดม อืมโอ้พิสูจน์
นางจะดูพิสูจน์
ไหว
อืม
อืม
มา
โอ้
สู้
กินมา
โห
เลยค่ะ
น้อยไง
กินมาน้อยบอกโอ้ยกับแม่เออคนรักเลี้ยงหมา
กินมาน้อยเด้คำคอยอันนั้น เออเลี้ยงหมาได้พูดโอ้ยพอโอ้ยบาดเดเพิ่มมาแล้วโอ้ยบาดนี้ผู้พวกไอ้บ้านนอนตักตายเขารอบาดนี้โอ้โอ้พอมาสู่เนาะ
นี่นะไม่ทีแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ หอมแก้มว่าเพื่อนน้อย
ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้
นั่งนวดไม่ได้วันเนี้ย
สู้นะ
เออนั่งอยู่ที่ชุ
เป็นเพื่อสู้ก็ตื่นเต้นแท้วันนี้นะ ฮะ
ดีใจอะไรกันนักกันหนา
โอ
ไป้
ย
ลุงช่างจะมาหรือเปล่า
ฮะ
เออดีใจกับพ่อแกจะมาแม่แกจะมาวะ
โอ้ ลุงช่างจะมาเหรอ
แม่นางจะไปหาวะ นานๆจะไปหา
คือขี้ตาย้อยนี่ละแผลเป็นมันนี่นะ
เนาะ
ค่อยนะเช็ดลายเธอแล้วค่อยหลง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เพิ่นจะกินแนวหวานๆแต่อะไรมาละปัน
รัก
เขาไว้ให้ได้มาเกิดถ้ามึงบอกคนไหนเห็นบ่ สังเกตแม่สามตัวนะจะกับ
แน่
อืม
เขาก็คอกินคนก็กินแห้ง พอ จะหมด
เอาไม่ให้เกินวันละ
มองหน้าแท้ปานพ่อแล้วแล้ว
เม็ด
โอ้ยนิกกี้โล มันเกินแล้วละสิบเม็ดนะ
เกินแล้วสิบเม็ดนะ
เออ เขาว่าไม่ให้เกินสิบเม็ดนิกกี้เกินแล้ว ไม่ต้องขอ
มันขอแล้วปาน
ไม่ต้องขอแล้ว
ไม่มี
เออ
หมดแล้ว
ขอ
หมด
เนาะ
แน่ขอแน่ว่า
แล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม
หมดแล้วไม่ก็จะ
ซั่น
่
ขอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่
อืม
มันกินเกินขนาด กินเยอะไม่ดีว่ะ
เจ้าซื้อมาแล้วหรือเปล่า
พี่รักเอาให้พี่รักฝากมาให้
อืม
ถุงนี้ยังไม่แกะเก็บไว้ก่อนให้หมดก่อนทีละถุง กินทีละถุง
เอานมเม็ดก็เดียวบ่
จักแม่เรามันนมไม่ขึ้นเดียว
นี่แม่นละมั้ง
ดูก่อน
เนื้อหรือเปล่า แต่เป็นยำมียำเกิบ เมื่อนั้นนะบักเตอร์กับอีแนนได้ซื้อเกิบใหม่
ดูก่อน ไอ้คนย่ำเกิบอ่ะ
เออ เกิบงาม
ก็มาของมักอยู่แล้วหมากับกืบ
โอ้ยละแม่เนื้อละมั้ง เออมันเป็นเนื้อละมั้งเนื้อแข็ง
เอาเถอะมันอันนั้นบางนู้ชิมทุกอันเลย
บ่
อืม
เบิ่ง น้อยไป
เป็นมันบักเทา
กินเท่าละอันบ่
มันเป็นเนื้อเป็นแทงบ่
เดี๋ยวป้า อุ้มเป็นแทงแทงน้อยเลย
เออถ้ามันยำเป็นแทงแทงอะไร
แน่ไม่เห็นหุ่ง แดงแดง
หอมปอมมาถึงกิน